สวัสดีครับ อันคือจังได้ยินข่าวว่า อันเป็น เอฟ ซี ของน้องคำหล้าบ่ครับผม
โอ้ยกะเบิ่งกะเหลือต้นเพิ่นเนาะอีนางมาตั้งแต่พุ่นก็อยากให้เพิ่นเป็นนักร้องอยากเป็นหมอลำ
อืมครับ
อืมพ่อใหญ่ก็ติดตามเพิ่นแหน่ตั้งแต่ที่แรกพุ่นล่ะตั้งแต่เพิ่นเข้ามาไอ้ พออยู่นำวงเพิ่นพุ่น
อืมแล้ว
ก็เลยได้เบิ่งมาตลอด
นั่นแหละจังหวะ
เออบาดนี้ก็ ฟังฟังเพิ่นก็เหลือต้นเพิ่นคืออุ๋งอิงเนาะประวัติมาแบบเดียวกันว่าซั่นเถาะ
แม่นครับ
ก็เลยว่าโอ้อีนาง ก็อยากเป็น
อา
คือว่าครอบครัวทุกคนก็อยากให้ครอบครัวได้ดีเออมีความสุขว่าซั่นเถาะ
แม่น ครับ ครับผม
ก็เลยติดตามเพิ่นตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่ที่แรกๆพุ่นละ
บัดที เอ่อ ตั้งแต่เพิ่นมาออดิชันอั่นอีกวงหนึ่ง
เออแต่ออดิชั่นพุ่นละ
อ่า อ่า บัดเทื่อนี้เพิ่นก็ได้ อั่น มีเพลงมีอัลบัมของเจ้าของแล้วเนาะ มีเพลงหอบฝันข้ามโขงนี่แบบพ่อใหญ่คิดจั่งใดน้อครับกับเพลงเพลงนี้มันฟังแล้วมันรู้สึกม่วนอยู่ในใจอยู่บ่
เอาก็คือนั่นละไอ้ใกล้เคียงกับน้องอุ๋งอิงประวัติเพิ่นเนาะ
ครับ ครับ
กะเพลงเพิ่นก็เป็นตาฟังอยู่
ครับ
นี่มันเป็นเพลงแรก
อา
เพลงต่อไปก็คือสิดีขึ้นกว่านี้เพราะว่านักร้องใหม่คือว่าล่ะเนาะ
แม่น
พอฟังอยู่พอฟังอยู่พี่น้อง
พอฟังอยู่เนาะ
เออใครอยู่
อั่น มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่เปิดฟังเพลงหอบฝันข้ามโขงดู๋บ่ครับ
ว่า ก็สองสามรอบละอย่างบ่มีฟังอยู่
อืม ก็แล้วแต่ความสะดวกเนาะ
ฟังอยู่ฟังอยู่ แม่นถ้าว่างก็เปิดฟังอยู่
ครับผม อา นั่นติล่ะจั่งว่า แล้วคิดว่าสิเป็น
อ่า
อ่า เอฟ ซี น้องคำหล้านี่ไปอีกโดนอยู่บ่ฮึ
เออก็ตลอดตลอดละคู่กันกับน้องอุ๋งอิง
ครับ
ฟังไปจั่งซั่นละ
ครับ อั่น ถ้าพ่อใหญ่คิดว่ากระแสน้องคำหล้านี่ อั่น มาแรงบ่อยู่ใน อั่น แถวแถวบ้านเรานี่แหม
ก็มีคนเบิ่งอยู่ได้ล่ะ
ครับผม
ใครอยู่ใครอยู่
ใครมีคนเว้า เว้าถึงเว้าฮอดอยู่เนาะ
เออ
เออ เอาสมมุติว่าบัดเทื่อนี้ อ่า คณะหมอลำเพชรลำเพลินน้องคำหล้าเนี่ยได้มีโอกาสมาแสดงแถวแถวบ้านเราศรีสะเกษเนี่ย พ่อใหญ่สิไปอยู่บ่
ไม่ ก็เป็น เอฟ ซี เพิ่นก็อยากสิไปเบิ่งอยู่แหล้วเนาะ
อืมครับผม
ก็อยากเบิ่งอยู่ว่าเป็นจังไดของเพิ่นนั่นไปเบิ่งหน้าเวทีกับกับไอ้เบิ่งในหันมันสิคือกันบ่ว่าซั่นน่ะ
เออ แม่นแม่นแม่นอยู่ อั่น บัดทีนี้อยากสิให้ฝากกำลังเอิกกำลังใจส่งไปฮอด ส่งไปฮอดน้องคำหล้าแหน่ครับ
เออก็ฝากแฟนๆสุคนเด้อติดตามอีนางให้แน่เหลือต้นเพิ่นว่าซั่นเถาะ
ครับผม
ให้เป็นคู่กับอุ๋งอิงซะ
อืม
บ้านเฮาก็ซอยๆกันแน่เด้อผู้ใดมีโอกาสได้เบิ่งเบิ่งน้องให้เพิ่นนำแน่
ครับ
เออฝากทุกคนทุกคนนั่นละอันผู้ใดเคยได้เบิ่งก็เบิ่งนำกันแน่เด้อ
ครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับ
พี่น้องเอ๋ย ตกพ.ศ. สองพันห้า ประชาไทมาใจต่าง เพลงสตริงเปิดเปรียงปาง พิณแคนฮ้างแม่ใหญ่เอ๋ย พากันหัวเว้าเย้ย ธรรมเนียมเก่าแต่คราวหลัง พากันซังมูลมั่งโตไปเห่อโชแต่ของนอก เพลงสตริงสตอกบอกว่ามวนทันสมัย เปิดหมอลำเพิ่นอยากอาย มาต่างหลายเบิดไล่โก เห็นของโตเป็นของถิ่มไปหลงจิ้มชิมของไม้เหลือแต่บุญตายายลายอีสานที่ออยเว้าสิเหลือเท่าแน่บ่น้อสิเหลือเท่าแน่บ่น้อพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและก็สบายดี พ่อแม่พี่น้องทางสปปลาวนะครับและก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางต่างประเทศนำกันละกันเนาะครับเนาะมามื้อนี้ครับผมเช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ยี่สิบหกนะครับกันยายนนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่แหละครับผมผมเจ๊กหนึ่งเพชรลำเพลินครับรายงานโตเนาะครับเนาะอีกคลิปหนึ่งครับผม <laughs> สำหรับช่วงเช้าๆนะฮะช่วงเข้ารายการนะฮะอ่ะปรากฏโตแนวนี้นะครับอยู่ห้องอัดรายการแนวนี้นะฮะกาคือสิบ่พลาดนะครับที่สิหยิบเอาเพลงของน้องสาวมาเปิดเพื่อโปรโมทนะครับเพื่อที่สิให้ เอฟ ซี แฟนรายการวิทยุเก้าสิบสาม Love เอฟ เอ็ม ของจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเพิ่นได้ฮู้จักน้องคำหล้ามากขึ้นเพิ่นได้ฮู้จักเพลงของน้องคำหล้ามากขึ้นเพิ่นได้ฮู้จักคณะหมอลำเพชรลำเพลินมากขึ้นเอิ้นได้ว่าเชียร์เพชรลำเพลิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับผมสำหรับเจ็ดหนึ่งวันฉลองเนาะครับเนาะอ่าสำหรับตอนนี้นะครับอ่าเดี๋ยว เพลงสตริงกำลังสิจบครับผมพอเพลงสตริงจบปุ๊บเดี๋ยวผมสิเว้าเขาเพลงของน้องคำหลาเนาะถ้าแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ <laughs> เพลงสตริงก็กำลังสิจบเนาะครับเนาะอ่าใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วใกล้มือปล่อยเพลงครับผมใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้มือคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลเนาะเดี๋ยวเราค่อยเว้าค่อยจากันครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมอ่าเว้า จบเพลงแล้วก็เว้าขอเพลงน้องคำหลาก่อนสักครู่เด้อครับ คุณผู้ฟังครับนี่คืออีกหนึ่งเพลงเพราะๆนะครับฟังแบบชิลๆในช่วงบรรยากาศฝนตกโปรยปลายนะครับแบบนี้เพราะมากนะฮะและหลายคนที่อาจจะเกิดในยุค แปดสิบ เก้าสิบ น่าจะรู้จักเพลงนี้และก็น่าจะร้องตามเพลงนี้ได้เลยนะครับงานของ Crazy ครับชื่อเพลงว่าเริ่มใหม่ได้ไหมอ่าผ่านไปนะครับสำหรับเพลงบทเพลงเพราะๆในช่วงเบรกแรกกับหน้าที่ของดีเจหนึ่งวันฉลองนะครับขอต้อนรับทุกท่านครับผมที่อาจจะเพิ่งหมุนคลื่นมา เก้าสิบสาม Love เอฟ เอ็ม ในขณะนี้ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศแห่งความสุขสนุกสนานไปพร้อมๆกันนะครับทั้งชาวจังหวัดมุกดาหารทุกๆอำเภอและก็สำบายดีนะครับ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทางสวรรณเขตสปปลาวด้วยนะครับที่รับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ตอนนี้นะครับผมทางสปปลาวเป็นไงบ้างครับฝนตกเหมือนทางมุกดาหารไหมมุกดาหารเนี่ยตกตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเมื่อวานจนถึงตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะอ่ะยังไงก็ช่วงนี้จะเดินทางใกล้ไกลขอให้ปลอดภัยนะครับขับขี่ด้วยความระมัดระวังเนาะเพราะว่าช่วงฝนตกถนนลื่นช่วงฝนตกทัศนวิสัยในการขับขี่ในการเดินทางอาจจะไม่ค่อยชัดนะถ้าเราประมาทอุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นแล้วระมัดระวังไว้ด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีและห่วงใยจาก Happy Time Media และก็ เก้าสิบสาม Love เอฟ เอ็ม นะครับส่วนช่วงนี้นะครับก่อนที่เราจะปิดเบรกกันไปนะฮะฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับคุณผู้ฟังนะครับผมท่านที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้า จะเป็นธุรกิจประเภทไหนก็ตามนะครับที่ไม่ผิดกฎหมายคลื่น เก้าสิบสาม Love เอฟ เอ็ม พร้อมที่จะเป็นสื่อกลางและพร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกธุรกิจกิจการของคุณแน่นอนอยากจะให้ธุรกิจของคุณโด่งดังอยากจะให้ธุรกิจของคุณมีลูกค้าเยอะขึ้นไม่ใช่ว่าเปิดกิจการมาแล้วนั่งตกยุงไปวันๆเปิดแอร์เปลืองไฟด้วยลูกค้าไม่เข้าร้านเลยอาจจะเป็นว่าคุณไม่ได้โปรโมทนะครับผมไม่ได้ประชาสัมพันธ์บางทีก็โปรโมทแล้วก็ประชาสัมพันธ์แหละแต่เลือกสื่อในการโปรโมทผิดช่องทางไปแนะนำ เก้าสิบสาม Love เอฟ เอ็ม ติดต่อมาได้ครับที่หมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ นะครับฝากไว้ด้วยกันละกันเนาะเอาละเดี๋ยวเรามาส่งท้ายเบรกนี้ด้วยหนึ่งเพลงจากน้องสาวของดีเจหนึ่งเองนะครับผมน้องคำล่าเพชรลำเพลินนะฮะฝากไว้เป็นลูกๆหลานๆนะครับของพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารและก็ทางสวรรณเขตด้วยนะครับเปิดใจต้อนรับน้องสาวผมด้วยนะคำล่าเพชรลำเพลินนี่คือซิงเกิลแรกในชีวิตหอบฝันข้ามโขงครับ นับเวลาต่อจากนี้ไป ขอจุงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน เข้าสู่การแสดงด้านหน้าเวที ของสาวน้อยร้อยดราม่าคำล่าเพชรลำเพลิน กับซิงเกิลแรกในชีวิตหอบฝันข้ามโขง
หอบฝันข้ามโขงมาลงฝั่งไทย
จากสาวลาวฝั่งซ้ายสวรรณเขตมาเพชรลำเพลิน
สะอ่อนแสน
พี่น้องครับมื้อนี้กับวันอังคารเนาะวันอังคารที่ยี่สิบหกครับ
เอินน้ำตาสิไหล
พ่อแม่พี่น้องก็คือสิฮู้ดีเนาะว่ามื้อวันอังคารวันที่ยี่สิบหกเนี่ย
เพลิน
น้องคำลาสิได้เดินทางกลับประเทศ น้องคำลาสิได้เดินทางกลับบ้านครับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ และก็เอาเสื้อของน้องคำลานี่ล่ะไปให้หลวงพ่ออยู่วัดเจิมให้นำนะฮะเป็นสิริมงคลวันสันเนาะอ่าตอนนี้ก็ ก็ติดตามอยู่ครับผมยังบ่ทันมีผู้ใดปล่อยคลิปออกมาเลยยังบ่ทันมีผู้ใดไลฟ์สดเลยว่าการเดินทางจากบ้านแพงมามุกดาหารเป็นจังไดแน่นะฮะแต่ละช่องตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่เนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นช่องพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับช่องลักนะช่องน้องภูมินะฮะหรือว่าสิเป็นช่องน้องคำลาเองตอนนี้ก็ยังคงเงียบอยู่ครับผมก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ข้าม
จังไดมื้อนี้ก็ขอให้
ด้วยใจ
น้องคำลานะครับแล้วก็
อยาก
แม่พรพ่อผู้ใหญ่และก็ทุกท่านที่เดินทางไปประเทศลาวนะฮะเดินทางฮอดบ้านน้องคำลาโดยสวัสดิภาพ เดินทางด้วยปลอดเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับไร้อุปสรรคปัญหาเนาะ
ว่าวิไลงานสัวเงินสัว มี เพียงน้ำเสียง
ผมก็มีหน้าที่เชียร์
ไปทั่วหลายว
ในลักษณะนี้แหละครับในรูปแบบของผมในช่องทางของผมเนาะ แต่ละคนก็จะมีช่องทางในการเชียร์ที่แตกต่างกันไปแต่ของผมก็สิเป็นในรูปแบบของผมแบบนี้แหละครับผมไปเรื่อยๆ บ่เป็นว่าสิเชียร์แต่น้องคำลาครับ เชียร์ศิลปินทุกคนของ
กะบาง
คณะหมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็เชียร์คณะเพชรลำเพลินด้วยนะครับเนาะ
เก็บผ้าเสื้อ
ในวันที่ยี่สิบแปดที่สิฮอดนี้ครับ
ในความ
ทางคณะ เพชรลำเพลิน
เพียง
เพิ่นก็สิได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดเป็นซิงเกิลของพระเอกเต้ปะเนี่ยเป็นคิวของพระเอกเต้แล้วซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ
ก็คือ
ก็คือเพลง
อยู่
กราบพ่อแลลูกแพ้รักนะครับหลายๆท่านนะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คือสิได้ฟังแบบโตอย่างของเพลงเรียบร้อยเนาะที่สอบ teaser เนาะ
ความดี
ม่วนครับผมเสียงพระเอกเต้นี่สุดยอดเลย
แฟนเสีย
ก็อย่าลืมนะครับพ่อปล่อยเพลงแล้ว
ที่อุปกา
เอฟ ซี แฟนคลับตาเฮาสิ่งที่เฮ็ดได้ก็คือเข้าไปรับชม
ที่สวยนู
กดไลค์
เป็นไทยเป็น
กดแชร์นะครับว่างย่ามใดกับฟังย่ามนั้น ว่างย่ามใดกับเปิดฟังย่ามนั้น แชร์แล้วแชร์อีกครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้กับพระเอกเต้ด้วยนะครับกับซิงเกิลแรกเลยชื่อเพลงว่า
บ่ได้
กราบพ่อแลลูกแพ้รักนะครับ
ลาบ่ได้ไป
แล้วในส่วนของวันที่สามสิบนี้
ความแย่
อธิษฐานแห้งพี่น้องครับ อธิษฐานสุดๆว่ามื้อวันที่สามสิบเนี่ยให้ฟ้าเปิดแต่เช้าเด้อ
เมื่อแฟนๆอยู่
ให้ฟ้าเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงของ วันที่สามสิบครับผมมื้ออื่นสิตกก็ตกครับแต่วันที่สามสิบบ่ต้องตกเนาะขออธิษฐานจังสั้น กเกษตรน้องคำลานี่ละไปปักถูกคือเก่า <laughs> ไล่ฝ่าไล่ฝนเนาะครับเนาะ
ในวันที่ฝันเป็นจริง พ่อแม่สบาย
วันที่สามสิบผู้ใดที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อปีเนาะสำหรับทันทีบ่ได้เดินทางมาหน้าเวทีนะบ่ได้เดินทางไปเชียร์อยู่หน้าเวทีเนี่ยก็ซื้อบัตรซื้อปีได้ครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้น เป็นกำลังใจนะครับให้หมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็ศิลปินทุกทุกคนนะฮะรวมถึงน้องคำล่าด้วย
ทนฝึก
สำหรับผู้ใดที่ว่างไปก็ไปพ้อกันอยู่หน้าเวทีด้วยครับผมทักทายกันได้เลยครับ
ลาแน่เด้อ บ่ได้เพ้อ
ตอนนี้ฝนก็ยังคงตกอยู่เลยครับพี่น้องครับ
ขอพี่
จังหวัดอื่นๆตกแน่บ่ครับผม นครพนม สกลนครขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะฮะยโสอำนาจเจริญอ่าอุบลราชธานีศรีสะเกษ สุรินทร์นะครับขอนแก่นอุดร โคราชนะครับกรุงเทพมหานครตกบ่ครับทั่วทุกภาคของประเทศไทยตกบ่ครับผมตอนนี้มุกดาหารก็ตกครับตกบ่ทันเศร้าอยู่ตั้งแต่หมู่บ้านแง่คำคำจนฮอดตอนนี้เนาะช่วงนี้กับฝนตกนะครับดูแลสุขภาพในเด้อพี่น้องครับผมเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจของเราให้พร้อมก่อนที่เราจะไปเชียร์หมอลำนะฮะเพชรลำเพลินสามสิบนี้ เอาละครับผมจบลงไปนะครับหนึ่งผลงานเพลงจากน้องคำล่านะครับเพชรลำเพลินนะฮะกับเพลงที่มีชื่อว่าหอบฝันข้ามโขงสำหรับช่วงนี้เวลาประจำเบรกนี้เวลาประจำช่วงนี้หมดลงเรียบร้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับอ่าแล้วก็ต้อนรับทุกๆท่านที่เพิ่งหมุนคลื่นมาใหม่ด้วยเนาะที่นี่ เก้าสิบสาม Love เอฟ เอ็ม พักเบรกฟังโฆษณากันสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาฟังเพลงกันต่อในช่วงต้นชั่วโมงที่สองกับหนึ่งวันฉลองแป๊บเดียวนะครับ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุท้องถิ่นไทย
อ่ะครับผมสำหรับตอนนี้เนาะครับเนาะ
ความถี่เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์
ฝากไปน้ำในกันละกันครับผมอ่า
มุกดา
สำหรับท่านที่
หมายเลขโทรศัพท์
ติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้เนาะทางคลิปของช่องเจ็กหนึ่งวันฉลองนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อาจจะยังไม่ได้กดไลค์นะกดติดตามช่องเจ็กหนึ่งวันฉลองกับเปิดใจนะครับผม
แปด หนึ่งเก้าห้า แปดนาฬิกาสามสิบนาที ดำเนินรายการโดย
หับช่องน้อยๆนี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดน้ำเนเด้อครับผมสัญญาว่าสิ เชียร์น้องคำลาและกับเพชรลำเพลินนะฮะตลอดไปเชียร์ศิลปินของคณะหมอลำเพชรลำเพลินตลอดไปน้ำเช่นเดียวกันเนาะครับเนาะช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองเนาะและก็ฝากนะครับซื้อบัตรซื้อปีหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคะแนนน้ำในเด้อครับผมให้กำลังเออกำลังใจสำหรับคณะหมอลำเพชรลำเพลินและก็ยี่สิบแปดนี้ฝากนะกดไลค์กดแชร์นะครับเพลงใหม่ของพระเอกเต้ด้วยกลับพ่อแลลูกแพ้รักนั่นเองคลิปนี้ฝากไว้สนิทสกรเฮาสิกลับมาพบมาพอกันโอกาสหน้าฝ่าไม้โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับกับนาทีของเจ็กหนึ่งวันฉลองคนเก่าคนเดิมสวัสดีครับ